สวยงามสง่างามครับวันนี้มาทองโอ้โห นางเอกเรือทองมอบห้าร้อยบาทตบมือ
โอ้
มาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเอกเรือทองอินเตอร์
อ่ะไปเดินด้วยใครจะติดว่าไป เดี๋ยวเจอทุกวันนะครับเดิน
เชิญครับ ครับใครจะมอบรางวัลให้สิงโตนะครับติดแม็กให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ ร่วมด้วยช่วยกันครับ วันนี้มาในหัวสีเหลืองทองเลยโอ้ ตาแดงครับสวยงามครับ ทุกย่างก้าวของพญาราชสีห์
นี่แหละครับแม่ วันนี้มาสวยแม่ติด โอ้ก็สวยงามอลังตาวันนี้ ผู้จากอาจารย์มีเจ้าพญา สวยงามสง่างามครับวันนี้มาตกแต่งกัน สวยงามรูปแบบของศิษย์เทวธรรมครับคนเดิม ขอบคุณติดอ่างเปาให้เทวธรรมครับ ทุกคณะนี้มาดูแล ทางด้านการแสดงมาใจล้วนๆครับไม่คุยเรื่องค่าใช้จ่าย นี่ครับแต่กราบขอบพระคุณ เสียงตบมือเป็นกำลังใจครับ ขอบพระคุณครับโอ้โห ลูกเท้ามาก่อนนะครับช่วยดูแล ไม่ต้องรีบนะลูกใจเย็นๆ ซ้อมอย่างไรเล่นอย่างนั้นครับนี่นะ ชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆสดๆโดดกันงานแรก นี่นะ เราต้องสลับตัวกันบ่อยๆขอบคุณทุกคณะนะครับดูแลกัน นี่ครับแม่ดู โอ้โห เรากำลังชมครับศิษย์เทวธรรมแล้ววันนี้ จัดเต็มแบบนี้แม่ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง อ่าตบมือ โอ้โหวันนี้มาผมสวยนะ ชอบจริงๆเลย เหมือนยังไงก็เนี่ยขนมถ้วยฟูป่ะ ยกทีนี้ฟูฟู <laughs> มันสวยนะมนต์เสน่ห์ดูมันจ้องเหมือนไต่ตาแดงซะเนี่ยโอ้โหแต่กูเจอในถ้ำกูวิ่งแม่งก่อนเลย เออ นี่นะ เขาบอกว่าสิงโตเนี่ยมันเป็นจินตนาการเวลาเรามอง สายตาของสิงโตเนี่ยผมชอบนึกแบบนี้นะ
ถ้าถ้ามองให้สวยงามก็สวยงาม
เออ อ่า แล้วมึงมองว่าอยู่ในถ้ำมาตัวเดียวเนี่ย
ถ้ามองโอ้ยน่ากลัว
แล้วมึงเดินเข้าไปมึงก็วิ่งก่อนนะ
กูไปเลยกับรอบแรก
แต่เขาสวย
อ่า
วันนี้มาทองแบบนี้แล้วนี่ครับเขียวเหลือบๆดูโอ้กลัว
โอ้ โอ้โห
กลัว เอาเดี๋ยวไว้ดูไว้สายตามันมายังไงวะเนี่ยโอ้โหเยอะอย่างแม่นี่ครับดูครับดูสายตาสังเกตสิงโตครับดูที่สายตา มองยังไงยังเยื้องยังแต่ละก้าว เราวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้า
ครับ
นี่ครับไม่ได้คิดเป็นอื่นงานบุญพวกเรารู้อยู่
<laughs>
อ่ามาช่วยกัน
เห็นยังไงเราก็พูดอย่างนั้นไง
อ่า นี่ครับดูครับเหมือนกันแม่มอง
นี่
โอ้โห ผู้ตัวนี้สวย ต้องสั่งน้องเหมียวบ้างนะ
ครับนี่
นี่ครับเยอะหรือไหลสตังค์ สาธุขอบคุณพระอาจารย์ หาวัตถุมงคลมาให้อีกแล้ว
ขอบคุณพระอาจารย์ดำครับ
เออ
แล้วโฆษกไม่มีบ้างเหรออาจารย์
เอาอีกแล้วมึงไปยกหลวงปู่พึ่งด้วย นี่ครับแม่ดูครับแม่ดูช้อนกลับมาบอกแม่มันสูงไปหรือเปล่า ขอบคุณทางด้านดอกเหมยนี่พี่น้อง เพราะว่าทุกคณะนะที่เขาเดินทางมาด้วยใจครับที่ผมเชียร์
ครับ
ที่ผมบอกให้พี่น้องนะช่วยกันติดดอกเหมยมันเป็นขวัญกำลังใจตบมือดังๆครับมา อยากจะดูเหมือนกันว่าครูใหม่มันจะโดดยังไง ไม่เคยดูขับรถผ่านโรงเรียนใหญ่มาซ้อมตุ้งแชงตุ้งแชง บอกแม่มึงซ้อมตะวัน
อ่า
แดดร้อน
ก็ไม่จอดดูว่ามัน
ๆดูยังไง
เดี๋ยวรถอัดเข้ามา
รถมาเยอะเออ นี่ ศิษย์เทวธรรมนี่ครับกราบขอบคุณมาอีกแล้วเห็นไหมล่ะ คนชื่นชอบสิงโตเดี๋ยวดูจังหวะหน่อยนะ
เพราะว่า
ให้รางวัลได้ก็ไม่เป็นไร
ทุกคณะที่
แต่กูสงสัย เจ๊ได้แปดร้อยล้านไม่มาเลยนะเจ๊
บอกว่าเมื่อคืนอยู่ปากซอย
เออ
ผัวขี่รถมารับ
เออทีมงานตู้เชือก ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะ ขอบคุณเดือนทองอินเตอร์ ลงมาแบบนี้ไอ้ เสียวจริงๆอ่าโอ้โหโอ้โหนี่ไอ้เย็นเย็นใจใจเย็นเป็นอยากขามาอีกแล้ว ไอ้หลังมาจริงๆเลยไม่เป็นไรลูกเออ มันมาคู่ใหม่มึงได้ขนาดนี้ตบมา
โอ้โห
สุดยอดเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออให้เขาลงมาก่อนดูจังหวะดีๆทีมงานน้องโอ๊ตบอกไว้หน่อยรอตรงนี้เออมา โอ้โหเดี๋ยวมันก้มมาโอ้
ใจเย็นๆลุงเดี๋ยวให้สิงโตมาก่อน
ใจเย็นๆโอ้แกมาเชียร์ทุกวัน
ทุกวัน
เอาคันเรามาให้สิงโต
เมื่อคืนหยิบแบงค์ร้อย
เออ
กลายเป็นหยิบแบงค์พันให้เลยมองไม่เห็น
โอ้โห นี่ ไม่เป็นไร
เมาเลย
สาธุ
ครับ ครับสาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
นี่
เนี่ย
มาร่วมบุญใครอยากจะให้เดินมาได้เลย
เนาะกูกูกูขออยู่แบบนี้กูพอแล้ว
จ้ะ ไม่ อยู่ยังไง เออ
เรา
อะไรอยู่ยังไง
นี่อยู่แบบลุงเนี่ยพอแล้ว
ทำไม
อ้าวอายุป่านนี้
อ๋อ
มีความสุข
ยังคิดจะอยู่อีกเหรอ มึงดูเพื่อนหลังกูเลย โอ้โห เอาแล้วมาเอาแล้วมา ยังไงเนี่ยมาดู ยานโตกันไปครับจะกินแต่ละเรื่องราวใจเย็นๆโอ้ย สิ่งเทวธรรมกับแม่ดูครับโอ้โหเอาละตบมือ ขอบคุณผู้กล้ามาหนึ่งร้อย นะครับใครอยากให้รางวัลลุกขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ทีมห้าทีมยักษ์ใหญ่ งานประจำปีของวัดรังบัว
ครับ
กราบทุกท่านทุกผู้ทุกนามที่ให้การสนับสนุนเอ่ยชื่อบ้าง
ไม่เอ่ย
ไม่เอ่ยชื่อบ้างอย่าว่ากัน
ครับต้องขออภัยด้วย
นี่ครับบางทีเราเล่นตามเนื้อเรื่อง นี่ค่อยๆขยับตรงนู้นบ้างคนนี้บ้าง
ครับ
สมองจะรั่วอยู่แล้ว อ่าโอ้ยวันนี้ได้กินด้วยมา ผมสิทธิเทวธรรมวันนี้ สิ่งดีๆครับกับสิงโตมงคลแม่ ละลิกละลี จะยังไงวะเนี่ยเจอแล้วสงสัย สงสัยสงสัยเอา อย่ามาแบบนี้แม่ ดูครับแต่ละทีมวันนี้ห้าทีมยักษ์ใหญ่ครับ อยากตัวมา อยากจะกินดอกเหมยแต่มันกินไม่ได้จะหาวิธีทางใด ท่านกำลังชมทีมงานของดื้อสิทธิเทวธรรม อยากตัวย้อนออกมาดูด้านหลังแม่ นี่ครับ หลักสีสีทองวันนี้ จ้องมองเพ่งมองแม่นี่ มองซ้ายมองขวาจะหาวิธีไปกินดอกเหมยอย่างไร นี่วันนี้แม่แต่ละคณะนำหัวสวยๆมาทั้งนั้น ชมกันครับงานประจำปีวัดลังบัวปีนี้จัดใหญ่ ทีมงานของ เกาเหลาเป็ดศิษย์หลวงปู่คูณครับกับน้อมคารวะสิงโตทุกคณะที่เดินทางเข้ามาเป็นเกียรติ
ครับ
มากน้อยได้รางวัลน้อยอย่าว่ากัน
เพราะว่าทุกคณะมาด้วยใจ
นี่ครับเพราะว่าทุกคณะนี่ได้แรงใจจากพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
นี่ครับแม่ ราชสีห์เอาอีกแล้วดูครับจะไปตรงไหนแม่ จับมาแบบนี้โอ้โห สวยงามครับ ขยับขาเพื่อทดสอบพลังของตัวเอง ว่าจะทะยานตัวไปได้หรือเปล่า ด้วยความสงสัย เออเอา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 ดูกันนะ เออแม่แม่ดูแม่ดู ยังไงช้อนดูว่า มันสูงไปหรือเปล่าวันนี้แม่ ขยับมาดูข้างหลังมีพยานอันตรายหรือเปล่ามีความละลิกละลี เงยคอมองกันไปมาเอ้ยดอกเหมยมันมาหรือยังและแล้ว ราชสีห์ทะยานตัวลงไป เห็นดอกเหมย ก็ขาบดอกเหมยขึ้นมา ขอบคุณเสียงปรบมือ มาได้แล้ว ได้มาแล้วจะกินยังไงต้องดู ตามตำนานของสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย นี่ครับวันนี้ศิษย์เทวธรรมครับ บอกมาสวยงามครับราชสีห์ทองตาแดงแต่วันนี้ ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโตไทยครับไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก วัดได้ขยับมาโอ้โห หมุนแล้วยกขึ้น สามร้อยหกสิบองศาเอาแล้ว ดูแล้วเอาโอ้ย นี่ ของสัญชาตญาณของราชสีห์ครับ ด้วยความหวง และความกังวล มองซ้ายมองขวา ว่าไอ้ ดอกไม้นี่ เราจะวางตรงไหนดีจะได้ไม่มีคนแย่ง ท่านกำลังชมทีมงานครับคณะแรกศิษย์เทวธรรม รูปแบบของตำนานสิงโตครับ ดูโอ้โห เหมือนปุกปุย นี่ มองซ้ายมองขวาแล้ว แม่ ไม่เจอไอ้เจ้าสกินนี่ไปกินตีโอ้ยยะไอ้ยะ ราชสีห์นั้น เอาขาหน้านั้นวางมันเหยียบไปก่อน ดูสิว่าไอ้เจ้าดอกไม้นี่มันจะมีพิษหรือเปล่า แล้วเขาก็แม่ดูครับโยนเข้าไป เหลือกินเหลือใช้กันตบมือให้สิงโต รวยรวยรวย ราชสีห์นั้นได้ดอกไม้มงคล บอกว่าเสริมพลังวังชา เป็นยาวิเศษอีกขนาดหนึ่ง ครับขอบคุณครับนักประดับยนต์ชมผลงานการแสดงคณะแรก ศิษย์เทวธรรม มีโอกาสได้ชมกันครับตอนนี้ถูกใจ เอ็กหากันตักโอ้โห ยกมาแบบนี้ นี่ครับแม่อยากให้ทีบแล้วเหรอ ขอบคุณครับปรบมือให้ศิษย์เทวธรรม อ่า เอาหนึ่งรอบครับทีมงานตู่ดูด้วย กราบขอบพระคุณครับเอารับอ่างเปาไป